ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการสอนการ ทำ alert box นะครับผมให้มีเสียง Siri ด้วยนะครับผม นะจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ
เอ้ยสวย อีผมจะว่า อีกสองตัว โอ้ my god ให้มันมาแล้วพี่
ปล่อยนะ
ชาร์จว่ะ ซ้ายตัว สวยพี่อีกตัวเดียวพี่อีกตัวเดียวหน้าผม ซ้ายผม โหโยก มันอยู่ไหนดีวะพี่เอ้ยนี่มันอยู่ตรงหลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ได้แล้วผมกำลังจะไปชุบ
ตรงผม mark เลย แชมป์พี่แชมป์ เอ้ย
อย่างแรกครับเข้ามาที่เว็บ streamlab.com ได้เลยนะครับผมเข้ามาแล้วครับทำการล็อกอินก่อนนะครับผม นะฮะ ล็อกอินเสร็จแล้วครับผมจะขึ้นหน้านี้นะครับมาที่ alert box ได้เลยครับ แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้เลยครับจะเป็นgeneral setting นะครับอันนี้จะเป็นbackground นะครับผม color สีเขียวอยู่แล้วนะครับ alert delay ครับอยู่ที่ประมาณ 5 วินะครับ นะฮะ รูปภาพนะครับเราสามารถตั้งได้จะเป็นภาพใหญ่ภาพเล็กนะครับผมเสร็จแล้วครับเลื่อนมาที่ตรงนี้เลยครับ follow นะฮะ follow เราก็ต้องเปิด enable ไว้นะครับไม่งั้นไม่สามารถจะแจ้งเตือนได้นะครับผม ตรงนี้นะครับรูปภาพนะครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับผมส่วน fade in fade out นะครับ เราสามารถเลือกได้เหมือนกันครับผู้ชมชอบแบบไหนครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายมีหมดครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ message นะครับจะเป็นชื่อของคนที่กด follow นะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้นะครับอย่างที่ขึ้นที่ผมพิมพ์ไว้นะครับ is now following นะครับ following นะครับผม นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว text animation ก็คือพวก text ลุกดิกอะไรเนี่ยฟุ้งฟริ้งอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะส่วนรูปภาพนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับผม นะครับรูปภาพเราก็จะสามารถเลือกได้จากอันนี้คือจากในระบบนะครับจะเป็นที่ผมรู้ก็จะเป็นพวกเมียสนะครับ โปเกมอนนะครับผมพิกาจูนะครับโปเกมอนนะครับ แล้วก็ มีหลายตัวอยู่นะครับเราไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนเพลงนะครับเพลงก็สามารถเลือกได้เหมือนกันครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับ ถ้าผู้ชมนะครับไม่ชอบ EDM ด้วยเห็นไหมครับผู้ชมถ้าสมมติไม่ชอบไงก็สามารถอัปโหลด ไฟล์จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะฮะ เสร็จแล้วนะก็สามารถตั้งเป็นเสียงเท่าไหร่นะครับเสียงเอา volume เท่าไหร่ผมตั้งไว้50นะครับ ส่วน alert นะครับก็ตั้งไว้ประมาณ5 วินะครับ ข้อความ delay ประมาณวิหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรง donation นะครับ donation เราเปิดไปด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเราก็ทำการเลือกภาพเลือกอะไรพวกนี้เหมือนเดิมเลยครับผม นะครับ แล้ว text animation เราก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ เลื่อนมาครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัวstar นะครับผม เลือกเหมือนกันเลยนะครับผมเปิด enable ไว้ตั้งค่า fade in fade out เราสามารถตั้งได้นะครับผมส่วนพวก ชื่อแล้วก็ message ต่างๆ แล้วก็สามารถตั้งได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ผู้ชมจะตั้งเลยนะครับผม ส่วน text animation อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ภาพเสียงการตั้งค่าเสียง sound นะครับ มีหมดเลยนะครับผม เอาเหมือนกัน เดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น enable ไปนะครับ enable support นะครับ รู้สึกจะมีFacebook YouTube เหมือนทวิตน่าจะมีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแชร์นะครับ อย่าลืมเปิดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาแชร์ไปเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นที่เรานะครับผม ส่วนการตั้งค่าต่างๆเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมแนะนำให้ผู้ชมไปเล่นแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะครับ fade out fade in fade out ขึ้นลงลงขึ้นซ้ายขวาขวาซ้ายอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเผื่อ บางคนชอบไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะครับ แล้วก็เราก็จะมาสอนการเปิดเสียง Siri กันนะครับผมเสียง Siri นะครับ จะมีที่ 2 ที่เท่านั้นครับผมก็คือจะอยู่ที่ donation นะครับผมตรงนี้นะฮะ donation จะอยู่ที่ตรง open text to speech นะครับผมอันนี้เรากดเปิดไว้ก่อนเลยนะครับผม นะฮะ donation to read นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว R เราตั้ง donation ได้นะครับผม เช่นขั้นต่ำมามัน1ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเสียงเราสามารถตั้งได้นะครับส่วนผมตั้งเป็นเสียงไทยเนาะผู้ชมสามารถตั้งเป็นเสียงอังกฤษก็ได้ US ก็ได้นะครับผมมีหลายภาษาเลย แล้วก็เป็นเลือกดูเอาเนาะส่วน stamp พวกนี้นะครับ volume นะครับผมตั้งไว้ 75% นะครับ เหมือนกันตั้งเสร็จแล้วผู้ชมอย่าลืมกด save setting นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมครับตรง star เหมือนกันครับ เราต้องเปิดเหมือนกันนะทั้งสองที่เลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะครับผม กดมาที่ text to speech นะครับ ดึงลงแล้วก็กดตัวนี้ครับผม enable เหมือนกันนะครับผมดาวแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอา1ดาว10ดาว แต่แนะนำประมาณ10 20 ดาวดีกว่านะครับจะได้เด้งหน้าจอ ถ้าสมมติบางคนโดเนทมาดาวหนึ่งเนี้ยไม่ขึ้นนะครับ10ดาวเนี้ยขั้นต่ำขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนเสียงก็สามารถเลือกได้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้อังกฤษ US ก็ได้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลกันเนาะ โอเคแล้วก็เสียงเหมือนกันครับผมตั้งไว้ที่ 75%นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องทำการ copy ตัวนี้ก่อนนะครับผม กดเก็บไปนะครับ แล้วก็มากดเปิดที่ตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เราใส่ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ไปได้เลยนะครับ อันนี้คือผมใส่ไปแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบราว์เซอร์นะครับ กดมาที่ตรงบวกตรงนี้ครับผม แล้วก็กดที่เบราว์เซอร์นะครับผม กดตกลงได้เลยหรือไม่เราตั้งชื่อก่อนก็ได้ครับ กดลบนะครับผมแล้วก็กด Ctrl V เพื่อวางที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ตั้งไว้ตรงกลางก็ได้ แล้วแต่บางคนบางคนก็อยู่มุมนี้บางคนอยู่มุมนี้ แล้วแต่ความชอบเนาะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับผม Test Donation นะครับ เปิดหน้าเว็บนี้มาได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับ Test Donation ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว test star กันนะครับ เสียงได้
Test 1 This is a test star alert.
เห็นไหมครับ donation ต่างๆ จะขึ้นที่ตรงนี้ครับนะครับ แล้วก็รูปที่เราขึ้นมันจะเลือกเลยครับ
This is a test donation for 69.00 บาท
มันจะขึ้นตามที่เราเลือกเนาะ โอเคครับส่วนโปรแกรมหนึ่งเหมือนกันครับผมเปิดขึ้นมาครับผมตัวนี้นะครับ เราไม่ต้อง setting อะไรมากนะครับ ในการเซตเราสามารถเซตจากในเว็บได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมาเปิดที่โปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็มันจะง่ายๆมากครับ มันจะมีปุ่มบวกให้เราอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับผมเป็นซอสใช่ไหมครับ เราถ้าเป็นตัว OBS เราต้องมา Copy แล้วก็วางใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับผมเราเปิดปุ๊บมี alert box ให้เลยนะครับ มี chat box นะครับ เราไม่ต้องมาพิมพ์แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องมานั่งป้อนว่าอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไร ไม่ต้องมานั่งป้อนเอง คือเขามีมาให้เลย อันนี้ก็คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมยังไงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเรานะครับผม See you again ทุกท่านครับผม สตรีมเกมอย่างมีความสุขนะครับผม บ๊ายบายครับ